สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้เอาว่าวตัวนี้มาปล่อยครับมาทดสอบสนูครับ นี่สนูครับ สนูเล็กครับ86 เซนครับ ใบก็ กว้างประมาณ 5-6 มิลนี่แหละครับ เสียงจะเป็นไงครับโอ้ลมกระโชกแรงมากครับ เมื่อกี้รอลมกระโชกแรงอยู่ไม่กล้าว่าวขึ้นครับ มาลองก็ว่าวขึ้นดูครับมันจะเป็นยังไงครับ โอ้หนาวครับวันนี้ครับ โอ้โทษทีครับ <laughs> หลุดกล้อง ลองก็ว่าวขึ้นกันครับ ดูที่จะเป็นยังไงครับ นี่ว่ามาทดสอบธนูครับวันนี้ครับนี่ครับทดสอบธนูครับว่าวปีกอ่อนครับ ลมกระโชกแรงมากครับโอ้โหลมกระโชกแรงนี่40 45 ถึง 50ครับลมธรรมดาก็ประมาณสัก20ครับโอ้แต่ลมกระโชกแรงมากครับ ลองดูสิครับเป็นยังไงครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับสนูเล็กครับ ใส่หางใหม่ครับ โอ้ โหไม่รอดครับ โอ้โหไม่รอดครับเมื่อกี้ แรงครับ โอ้ลมแรงครับ ไม่รอดเมื่อกี้ครับ โอ้โห ลมกระโชกแรงครับ ลมธรรมดาก็ไม่แรงครับ20 กว่าครับ ลอง ครับ นะครับ มันจะเบาหางหรือเปล่าครับหางยาวอยู่ครับแต่ มันเบาครับ พลาสติกครับ พลาสติกสีฟ้าครับ โอ้โห ลมกระโชกแรงมาครับ ลมกระโชกแรงมาครับ ลมกระโชกแรงมาแต่ละทีนี่ว่าวแต่ปลิวครับ ลมมันไม่เสถียรครับ มาพักครับ ลมไม่เสถียรครับ ครับหลังจากปล่อยว่าวขึ้นไปแล้วโอ้โห โอ้โหลมกระโชกแรงมาแล้วครับ เอียงครับว่าครับ <laughs> เจอลมแรงมันเอียงครับ ปรับเขาก็แล้วครับปรับอยู่แต่ว่าเอียงเอียงเหมือนเดิมครับ ว่าปีกอ่อนข้างหนึ่งครับ ว่าวเราครับ ชันแล้วครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเอาว่าวลงใหม่เปลี่ยนสนูใหม่ครับทดสอบสนูครับวันนี้ครับ สวัสดีครับ ครับ โอ้ลมก็ไม่ลม กระโชกแรงเมื่อกี้ครับ มาเป็นพักครับ โอ้โชกแรงมาเป็นพักครับ โอ้ครับว่าครับ โอ้โหเอียงครับ แหม ดูดังไม่แรงครับ ตอนแกว่งก็ดังดีอยู่ครับ โอ้โหลมโชกแรงมากครับ โอ้โห เหลือครับ โอ้โหไม่เหลือครับเสียงเล็กๆครับเดี๋ยวเปลี่ยนสนูใหม่ครับทดสอบใหม่ครับโอเคครับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้ครับ เสียงเบามากครับสนูคันนี้ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีอีกรอบครับ มาทดสอบสนูคันตัวนี้ครับใบ คัน100 เซนครับใบก็ประมาณ7 มิลครับ แหมเมื่อกี้ทดสอบสนูเล็กรู้สึกว่าเสียงจะไม่ดังเลยครับ มาลองปล่อยดูครับโอ้ลมก็โชกแรงมากครับนี่ครับ โอ้เอาหางเปล่าครับ เอาตรงวิ่งเปล่าครับ ตรงวิ่งเปล่าครับ ลมไม่แรงครับ ลมไม่แรงครับ ลมแรงยังไม่มาครับ แรงยังไม่มาครับ หางใหญ่ครับเห็นชัดเจนคราวนี้ครับ ก่อนหางเล็กครับ ใบพลาสติกและของก็กินลมเบาไม่ค่อยได้ครับ โอ้โห ไม่รอดครับคิดว่าไม่รอดครับ เบาหัวให้หน่อยครับเอาหัวขึ้นสักหน่อยครับ เจอลมแรงหมุนครับ โอ้โหเอาหัวขึ้นสักหน่อยครับไม่ไหวครับ โอ้โหเจอลมกระโชกแรงครับ โอ้ว้าวเอียงครับ เอาเอียงว่ามันนิ่งครับ โอ้โหเมื่อกี้ครับ เสียงสนุกใช้ได้ครับ โอ้โห จะรอดครับ โอ้โห อ่านี่จะหนักหัวครับ เอียงเอียง โอ้ ลมกระโชกแรงครับ ลมไม่นิ่งครับ โอ้โหลมไม่นิ่งครับ โอ้โห หมุนตลอดครับ โอ้โห โอ้โหครับไม่ไหวครับลมแรงครับลมแรงมานี่ ยัง หมุนครับ ลมแรงมาเอียงหมุนครับ โอ้โหลมโชกแรงมาครับ โอ้โหปีดูครับ ไม่ไหวครับ โอ้โห โอเคครับไม่ไหวครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ